ได้กินยำแล้ว
ได้กินยำแล้วค่ะ
กำลังคึกคืนกำลังคึกคืนครับ
ใส่ปลากุ้งน้ำเน็ต
คอยเพชรคอยกินบ้านเอามา
กำลังย่างครับย่าง
ค่อยค่อยไป
แม่สุก
ค่อยเฝ้าไปหางว่ะ
ย่างกุ้งครับ
คอยย่างไปเลย
ยำปลาหมึกนะครับยำปลาหมึก
เบิดเบิดเท่านี้แหละนี่
บ่ได้ฟ้าเพราะว่าลูกชายไปแล้ว
สิบเอ็ดโมงแล้วแม่ไปเที่ยงไม่ได้หรอก
แล้วเขาก็ลวกเนื้อเขานั่นน่ะเนื้อเนื้อ
ไปนี่ล่ะ
ก็แต่ว่าเสียงเขาผิด เด้เคียง
เคียงก็ยังว่าบอกเขาลงมาให้ดิ
เอาบอก
เออ
เสียงนี่อยู่
บอกกัน นั่นเอามาให้อยู่ดิ บอกกี่ซ้อนเอามา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มันสิบ่เผ็ดเด้อเขาจะตัดเผ็ดได้ไหม แม่ตาเราก่อนก่อน เราไปเขาก็มาใส่พริก เต็มร้าน นี่คนร้าน เขาไม่ได้ไม่ได้
อากาศร้อนๆครับพี่น้อง สบายเย็นสบายเลยเมื่อนี้
เขาก็ได้เห็นก็ว่าฟาน
แพกำลัง ลงมานะครับ เดี๋ยวนี้กำลังแพยี่สิบกว่าลำแล้ว กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับ คิดว่าวันนี้คงจะหมดละแพ เป็นพันห้าร้อยห้าร้อยหรือเป็นพันนี่แหละประมาณนี้ ท่าแพสามที่นะครับมีสามสถานที่ นี่คือท่าแพ ปากน้ำพาน นาสะอาดนะครับ
โอ้ย โอ้ยนั่นเว้ย นี่หันแล้ว แบบอันนี้ คุยมาอยู่ก็ได้ ไป ไม่ได้ตัวมันฟังรู้เรื่องกัน เอาบ่ กิโลสักบ่
แพเดี๋ยวนี้กำลังออกมาหลายครับ โอ้ เต็มน้ำเลยครับพี่น้อง
โอ้ยทำพ่อนี่ มันหลายคนมันก็ต้องสอดของเนี่ย โตกี้เว้ยโตกี้โตไม่ไป ไอ้ส้มมาไอ้ส้ม
ไม่ไผ่มันไม่ไผ่มันตะกี้มิจะไม่ไผ่ได้ล่ะ ไม่ไผ่
ล่องแพครับน้ำผ่านนะครับ
ไม่แล้วเขาเปลี่ยน
ข้างนอกไม่ข้างใน ข้างข้างในไม่ข้างนอก
หลายเนาะ ถ้ามันจักจันนี่บ่แห้งอะเนาะ